เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนฮะวันนี้เป็น Raid Howl นะครับผม Raid Howl อีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ได้ถ่ายมาอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วก็คลิปโปเกมอนหายไปนานนะ ยังไงขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่กว่าจะได้ดูคลิปนี้กันก็ โอเคครับ ก่อนจะไปเริ่มกันนะ เรามีการ์ดโปเกมอนจำหน่ายนะครับ ที่เป็นกล่องโปเกมอนโกนะครับผมใครสนใจนะ อยากจะได้โค้ดนะ ไปเติมในเกมนะ เพื่อเอาของนะ ติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ มีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับ มารับไปทีนะ เหลือไม่เยอะแล้ว จะได้ไม่ต้องพูดทุกคลิปอย่างนี้นะ <laughs> มาผมทุกคนฮะมาเริ่มกันนะฮะ วันนี้เป็น Raid Howl อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น Raid Howl ของเจ้า Yveltal นะฮะ บอสนกดำนะครับ ซึ่งมัน Shiny สวยมากนะ ขาวแดงนะครับผมนะ จากดำแดงเป็นขาวแดงคือสีสวยมากๆเลยนะฮะ ดำแดงนี่เอาจริงๆผมชอบมากกว่านะ สีมันแบบ เท่อะนะครับผม โอเคมาแล้ว ตัวแรกจริงๆเขาเชิญมาตั้งแต่หกโมงตรงแล้วครับ แล้วผมไปกดซื้อแหละทุกคนผมไปกดซื้อบัตร แล้วน่าจะลืมกดโยนนะครับ ด่วนจัดๆนะฮะ เออ เอ้ย ลืมอัดจออีกเนี่ย ไม่ได้อัดนานไปไง โอเคครับผมจอมาแล้วนะฮะสิบแปดคนนะครับ รอบนี้นะเราได้รับการเชิญการชวนมาจากมอทอนะครับ มี supporter ของเรานะฮะ supporter แสนน่ารักของเรานะครับ ชวนให้จากมอทอนะ ปกติจะเป็นอาจารย์บอสชวนให้นะฮะ จากนาเกลือนะ แต่รอบนี้คือเหมือนจะไม่ว่างนะฮะ ก็เลยได้เลยเดี๋ยวผมหาให้นะฮะยี่สิบคนฮะ ผมอยาก Mega สักตัวหนึ่งอะฮะ ไม่ทันแล้วครับผม คือ Mega เนี่ย แม้ว่าเราไม่ได้ชนะท่าเลยนะทุกคน ถ้าเรากดไว้เนี่ยนะครับผม อย่างน้อยเราก็ได้ลูกอมเพิ่มขึ้นหนึ่งลูกนะฮะ วันนี้ผมอยากตีห้าตัวนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ตีห้าตัวหรือเปล่า เพราะว่า ผมดันไม่ทันตัวแรกครับ ผมเกรงใจคนอื่นเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่ามันไม่ทันจริงๆครับ พลาดเองครับผม เมื่อกี้ผมเห็นห้อง ยี่สิบ คนนะ ไม่ได้เจอห้องแบบแน่นๆอย่างนี้นานแล้วครับผม ยี่สิบ คนจริงๆครับ โอ้โห ถึงว่าว่าเขาบอกว่าตีไวแบบจบไปแล้วครับ เมื่อกี้นะ รอบแรกนะ ไวจัดๆนะครับ โอเคดีมากเลยฮะ ขอใช้นี่เลยได้ไหมฮะ ตัวแรกเปิดคลิปนะ เดี๋ยวตัวนี้ผมสอนจับแล้วกันนะครับ พอดีมันก็มีตัวเดียวเนาะนะ อย่าสอนจับตัวสุดท้ายนะครับ ยาวๆไปนะครับผมนะ คลิปนี้ได้ดูจุใจแน่นอนนะ ตีบอสตัวเดียวเนี่ยนะครับผม <laughs> โอเค มากล้องด้องไปแล้วนะฮะ นกออก นกแสก ไม่ใช่ดิ นกแสกมันจะคล้ายๆเต้าหู้ ไม่ใช่เต้าหู้ นกฮูก มายังไงวะเต้าหู้เนี่ย <laughs> สงสัยเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้ โอเคฮะ ใช่เอ่ย ใช่นี่นะครับ ใช่ที่ลง ไอ ดี เลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้รางวัลอะไรเลยวะ ใช่ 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 ไม่นี่ครับผม ตัวนี้มันจับยากนะ ทำไมเขาจับกันเร็วจังเลยฮะ มันเสียเวลามากเลยนะ วงมันน่าจะประมาณนี้แหละ ไอ้วงเดินใช่ป่ะเมื่อกี้ เนี่ยวงมันน่าจะประมาณไอ้เขาตัววีเขาเนี่ยนะฮะ ไอ้ตรงนี้โยนยังไม่ยากเกินไปนะฮะ แต่ไม่เข้าซะงั้นนะครับ ผมจับไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ รอบนี้ที่มานะ หลุดไปเรียบร้อยครับ ประเดิมไปเลยนะฮะ ผมว่าผมใช้เป็นนี่เลยดีกว่า คนน่าจะรอนะฮะ อันนี้โยนไม่ค่อยถึงนะทุกคนข้างบนน่ะถ้าใครที่จับไม่เชี่ยวเนี่ยผมไม่แนะนำให้โยนตรงนี้เลยนะครับมันต้องโยนแรงมากๆนะครับผมแต่แอนิเมชันเนี่ยดูตอนเขากระพือปีกนะครับตอนเขากระพือปีกตีเรานะครับผมข้างบนโยนยากนะแต่ผมโยน X ได้อย่างที่เห็นแบบเมื่อกี้นะครับเนี่ยพอเขาเอามือกลับไปเราถึงโยนไปนะฮะไม่เข้าเลยเลยนะครับผมแนะนำให้โยนข้างล่างนะมันไม่ได้ออกแรงเยอะอะไรเลยนะครับผมข้างล่างเนี่ยประมาณหนึ่งเห็นป่ะเนี่ยแรงไปนิดนึงก็คือออกวงไปแล้วนะฮะคือผมยังจับไม่ได้แหละว่ามันต้องปาประมาณไหนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวปาข้างบนเนี่ยคือปาแรงมากนะอันนี้มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะเห็นป่ะโยนแค่นิดเดียวเองครับออกแรงน้อยมากเลยครับผมโยนใกล้ๆอันนี้นะข้างล่างอะแต่ข้างบน <laughs> โอ้โหผมแทบจะควงหลุดไปจากจอแล้วทุกคนถ้าไม่รีบนะฮะโยนข้างล่างดีกว่านะแต่อันนี้ผมรีบนะผมโยนข้างบนผมก็โยนนะครับผมอือฮึไม่ยากเห็นไหมทุกคนครับตอนที่เขาตีใช่ป่ะปุ๊บตอนที่เขากอดตัวเองนะแล้วเอามือปีกเขาเนี่ยกำลังกลับไปนะครับผมเราโยนไปจังหวะนั้นได้เลยนะครับโอเคติดแล้วนะตัวนี้ไม่ดีแล้วทุกคนรู้สึกว่าต้องสองหนึ่งหกเลยมั้งนะฮะโอเคครับผมพร้อมนะฮะพร้อมโอเคเขากำลังเดินไปเสานะครับเสามอทอเยอะนะครับผมแต่ว่ามันก็มีใกล้ๆกันไกลๆบ้างนะแล้วแต่จุดนะครับผมอย่างตรงแถวแถวโดมมันจะมีแบบสองเสาต่อกันใช่ปะตรงโดมกับไอ้ตรงศาลาเงี้ยแล้วผมแล้วเดินออกมาหน่อยนึงตรงถนนเนี่ยครับหน้าโดมนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งสองเสาต่อกันแล้วเดินไปอีกนิดนึงก็ได้อีกเสาหนึ่งอะไรเงี้ยครับตรงโซล่าปะสามเสาแล้วนะครับผมถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะมีอีกสองเสามันคือมันอยู่เป็นกระจุกกระจุกครับนะแต่ว่าเสาเยอะมากครับทุกคนฮะใครมาเล่นมอทอนี่ฟินมากๆนะครับรับรองได้ครับบอลไม่มีวันหมดเลยครับเล่นได้เพลินๆนะฮะโอเคผมชุบหมดแล้วนะครับเพิ่มเลือดหมดแล้วนะขอใช้นี่ตัวนี้หน่อยสิ <laughs> ขอสีเขียวเลยเออน้องตัวนี้เนียนเลยเนาะเนี่ยเหมือนมีชุด costume เลย <laughs> จริงๆไม่มีครับผม <laughs> น้องไม่มีชุด costume อะไรทั้งนั้นนะแต่มาตะเนียนเลยฮะปีนี้มีมอน exclusive นะช่วงนี้เป็นช่วง fashion week พอดีนะครับผมนอกจากไอหมาพุดเดิ้ลผมเปแล้วนะมีมอนใหม่อีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าผมยังไม่เคยเจอสักตัวเลยเป็น quest ด้วยนะครับผมให้ถ่ายรูปน้องนะเดี๋ยววันอาทิตย์ผมน่าจะต้องไปมอทอสักหน่อยครับไปเคลียร์ quest นี้ให้เสร็จนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีกี่หน้าด้วยยังไม่ได้เช็คเลยนะครับพอดีว่ามันไม่มีหน้าปะวันแรกที่ผมเล่นมันยังไม่มีเขียนว่าทับหกทับห้าอะไรเงี้ยตอนนี้เขาเอาขึ้นมายังเนี่ยเห็นปะ fashion week เนี่ยครับมันไม่มีเขียนบอกนะผมไม่แน่ใจว่าไปได้ไกลขนาดไหนนะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะมีเวลาแค่ห้าวันเองอะสักครู่หนึ่งนะฮะมาแล้วทุกคนครับยิมต่อไปครับผมหอพระยิมศักดิ์สิทธิ์ประจำมอทอ <laughs> ชาวมอทอรู้ดีนะครับผมหอพระร้อยลงบ่อยนะฮะ Shiny ลงบ่อยครับผมวันนี้ผมจะได้ Shiny ไอ วี ร้อยจากเสานี้ <laughs> มันโนเข้าไปนะเขาน่าจะไม่ได้มาทางนี้กันนะครับผมดูจากคนที่มาตีแล้วนะไม่มีคนเลยอ่ะผมขออนุญาตเอ่อ Mega Evo สักตัวได้ปะ Mega อะไรก็ได้ตอนนี้ครับจะเอาลูกอมไปเฉยนะครับผมตัวไหนที่ผมปั้นไว้โหดๆวะลิซาดอนผมไปไหนเนี่ยเอาตัวนี้แล้วกันนะฮะไม่ถึงอยู่แล้วทุกคนสิบเจ็ดก็สิบเจ็ดดีมีเยอะนะฮะผมไม่มีตัวสายฟ้าเลยทุกคนครับจริงๆเราควร Mega Evo ตัวสายฟ้าเนาะโอเคฮะต้องใช้หินนะครับผมต้องใช้หินนะเจ็ดคนนะครับมีหินเก่งๆไหมอ่ะอีวาร์กอีวาร์กเป็นฮากาเนลเหมือนจะเป็นเหล็กกับดินปะไม่มีหินเลยนะครับสายฟ้าน้องหมาน้องหมาหน้าคนอะ <laughs> มีตัวนั้นตัวหนึ่งนะครับคอยมันไม่มีเมกาใช่ปะมีตัวอะไรเล่นได้บ้างครับเนี่ยอ๋อเล่นเดนริวได้ตัวหนึ่งนะครับผมแต่เดนริวดีๆเหมือนผมจะยังไม่มีสักตัวเลยนะไม่ได้อัพไว้เลยหรือเปล่าฮะแต่ก็โอเคนะเห็นปะนี่ขนาดคนไม่มีนะครับผมก็ถือว่าไวอยู่นะฮะใช้ได้ครับผมใกล้แล้วฮะผ่านเกินครึ่งหลอดมานิดนึงแล้วครับผมสบายๆนะเจนใหม่ใกล้มาแล้วนะครับผมตอนนี้เดือนเก้าแล้วเนาะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหรือสิบเอ็ดวะสิบเอ็ดปะ น่าจะสิบเอ็ดป่ะโปเกมอนเจนใหม่นะครับรออย่างใจจดใจจ่อนะครับภาคหลักเนาะแต่ว่ารอบที่แล้วนู้นอ่ะตอนเจนใหม่ออกมาเหมือนเขาจะปล่อยไอ้ซาเชียนซามาเซนต้ามาไวเลยอะใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ๆก็ปล่อยบอสข้ามเจนมาเลยฮะเหมือนจะหลองอะไรสักอย่างวะถ้าผมจะไม่ผิดนะนะคือตอนนี้โปเกมอนปล่อยมอนมาครบแปดเจนแล้วครับแต่ว่ามีแบบมอนบางตัวที่มันหายไปอยู่นะฮะเยอะอยู่นะครับโอ้ Final Strike ครับผมเรา last shot อย่างนี้เราจะได้ Shiny ไอ วี ร้อยชัวร์ๆนะฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ไม่นี่ครับสองหนึ่งสองแปดครับไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเอ๊ะเหมือนวงมันได้แล้วเลยป่ะเมื่อกี้แต่มันจะเล็กไปแล้วครับล็อกใหม่ไม่เอาเล็กไปน่าจะประมาณนี้ก็ได้แล้ว สะบัดแรงๆนะครับผม มันอยู่สูงนะฮะทำไมเขาจับกันไวจังเลยฮะผมมาจับไม่ค่อยติดเลยนะเห็นปะผมว่าผมก็ใช้เบอร์รี่ทองเลยอะไม่ใช้สับปะรดเพราะว่าอยากจับให้มันไวขึ้นนะครับคนจะรอนะครับผมเดี๋ยวตัวสุดท้ายเนาะค่อยใช้เป็นตัวของเอ่อสับปะรดนะฮะจะได้แบบสอนจับกันเนาะแต่แอนิเมชันอ่านง่ายครับทุกคนสังเกตง่ายมากเลยนะโอเคติดแล้วอ่ะไวจัดจัดสองลูกเองนะฮะเก้าแปดเก้าหกแปดเก้าครับตัวนี้นะครับผมใช้ยาอันนี้ไปเลยจะได้หมดนะครับยานี้เรามีเยอะเกินนะทุกคนเพราะว่าผมมีที่ชุบแค่หกสิบเก้าอันบ้างแต่ผมมียารวมกันแล้วเนี่ยเกือบสองร้อยนะครับผมมันเลยแบบว่าลกที่นะจริงๆเราควรจะทิ้งอันนี้ไปครึ่งหนึ่งฮะไม่มีประโยชน์ที่จะถือไว้เยอะนะถ้าไม่พอก็ไปใช้ Max Potion บ้างก็ได้นะแล้วจริงๆถ้า revive หมดเนี่ยเราไปใช้ Max Revive ยังได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมมี เอ็กซ์ แอล เท่านี้เองเหรอวันนี้ทิ้งทิ้งไปบ้างนะนี่ก็ทิ้งไปหมดอะผมไม่ใช้เลยนะครับถ้าไม่มี quest นะครับผมดูดิผมมีสับปะรดน้อยมากตอนนี้ผมใช้ไปเยอะเกินไปนะฮะเสียดายมากเลยปกติมีสับปะรดเป็นร้อยอันเลยครับผมโอเคเราตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะฮะตรงนั้นน่าจะมีอีกยิมหนึ่งฮะสามารถชวนได้เลยนะฮะยิมหน้าหอพระนะครับผม มาตัวต่อไปมาแล้วนะครับรวยพอไหมรวยที่พอที่จะเปลี่ยนเมกาไหม <laughs> Thunder เหรอครับสายฟ้าเกมนี้ Thunder ใช่ปะใช่ครับ Thunder นะครับผมจะดูว่าผมมีเดลิวหรือเปล่าครับประเด็นเลย ผมว่าผมไม่มีนะหมาตัวนี้ผมยังลูกอมไม่พอครับรู้สึกนะฮะใช้ตรงนี้แหละทุกคนแค่ Mega Evo ไว้ก็ได้นะครับผมเมื่อกี้ที่เราต้องเอาลิซาดอนเข้ามาในตี้ก่อนเพราะว่าถ้าในนี้ครับทุกคนเรายังไม่มีตัวเป็น Mega Evo เราจะเลือก Evo ไม่ได้เห็นป่ะทุกคนเห็นไหมสัญลักษณ์ Mega Evo มันจะไม่โชว์นะครับผมเลยต้องเอาเข้ามานะแต่มันก็ไม่ถึงตัวที่หกหรอกเห็นไหมตัวที่สามของเราเนาะนะครับแต่ตัวที่สี่ของคนอื่นเขาแล้วอะผมไม่รู้ว่าจะได้อีกตัวหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะได้แค่สี่ตัวเดี๋ยวดูก่อนนะฮะถ้าเขาชวนได้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการดีมากนะครับผมอยากตีสักห้าตัวนะครับ Shiny ไม่ค่อยลงนานแล้วนะบอสผมเนี่ย <laughs> หายไปไหนหมดครับเนี่ยใช้โทเกคิสได้ด้วยนะครับ Fairy นะครับแต่เขาตีเราแรงมากเลยเขาใช้ท่าอะไรเอ่ยเวนทอใช้โอ้ Hyper Beam ครับใกล้แล้วครับเก้าคนนะครับผมไวแล้วจริงเก้าคนนี้ก็ถือว่าไวแล้วครับโอ้แต่รอบแรกยี่สิบ เห็นบอกว่าสองสาวแรกเขาแบบคนเยอะมากนะครับรอบผมรอบแรกของเรายังเยอะเลยทุกคนเนาะใช่เอ่ยใช่นี่ผมไม่ได้เลยเลยฮะใช่นี่ลง ไอ ดี มาเดียว <coughs> สองหนึ่งศูนย์หกเหมือนจะเท่าตัวแรกเลยเนี่ยตัวสุดท้ายแล้วนี่น่าตัวหน้าเขาจะมีตัวต่อไปไหมครับทำเวลาดีจัดๆอะ โอเคฮะแม่นจัดๆถามเขาก่อนนะมาเพื่อน ตีมาฮะเพื่อน ตรงนี้ต้องประมาณนี้ปะ <laughs> โอเค ปรับสองจุดแล้วมันมึนนะทุกคนผมไม่รู้ว่าจะโยนตรงไหนเนี่ยโอเคอยู่โอ้โหสองลูกติดสองตัวแล้ว บอกเขาก่อนนะสักครู่นะว่าถามเขาก่อนว่ามีตัวที่หกไหม มีตัวที่หกไหมโอ้หายไปเยอะครับหายไปแปดใช่หายไปแปดเลยนะเยอะมากเลยครับผมใช้ไม่ได้นะฮะเอ๊ะแล้วตัวแรกมันไม่ใช่สองหนึ่งศูนย์หกหรอไม่ใช่ฮะสองหนึ่งศูนย์สี่นะครับผมอีกห้าตัวโอเคยังมีช่องว่างอยู่นะมองไปสองตัวนะครับผมโอเครอตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับน่าจะยังจะจับกันไม่เสร็จนะสักครู่นะ มาครับผมกลับมาที่ตรงศาลานะครับตัวที่สี่ของเรานะครับแต่ตัวที่ห้าของคนอื่นแล้วครับผมคนในกลุ่มนะครับดูดีเร็วสี่สิบแปดแล้วเนี่ยจันบอสขยันเกินตีบอสจะเยอะนะฮะเนี่ยจริงๆชั่วโมงนี้ผมควรที่จะกดไข่นะครับ Lucky Egg นะมันคุ้มมากๆเลยนะครับผมแต่ผมไม่ได้กดนะดองไว้อะทุกคนเผื่อ Event ใหญ่มานะครับมีแค่สามสิบสี่ใบเองนะครับผมดองดองไว้ Event ใหญ่มาค่อยกดทีเดียวอะไรเงี้ยนะจะเลเวลตันก่อนเขาปลด limit หรือไม่ <laughs> มาตัวที่สี่ Shiny ต้องมาตัวนี้นะเพราะว่าตัวหน้าเราอยากจะสอนจับกันนะฮะ <laughs> ถ้ามาตัวหน้าเราจะ ไม่ดีนะครับเนี่ย มาตัวนี้เลยแล้วกันนะฮะจริงๆเราก็จับให้ดูเนาะระหว่างที่เราเล่นนะอย่างที่บอกนะผมก็บอกไปแล้วล็อกบอลประมาณไหนนะตัวไอ้ที่มันตัว V ว่า <laughs> เราจะเห็นเป็นตัว V ใช่ไหมเออนะฮะตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ตัวของแอนิเมชันเราก็จะโยนไปตอนที่ทำท่าตีกอดมานะแล้วพอกำลังจะเอามือออกนะครับผมเนี่ยปีกอะนะปึ๊บนั่นนะครับผมเราก็โยนมาไปตอนนั้นนะจะทันพอดีนะอยู่ข้างบนก็จะโยนแรงนิดนึงนะแนะนำให้เขาอยู่ข้างล่างดีกว่านะถ้าไม่รีบจับเนาะนะครับผมนี่ก็พูดไปเลยแล้วกันนะฮะเผื่อ Shiny มันลงมาสองตัวอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> แค่ตัวหนึ่งยังไม่มาเลยมันโนจัดจัดนะครับผมโอเคครึ่งหลอดแล้วฮะเจ็ดคนนะมีคนอื่นมาช่วยหนึ่งคนนะครับเมกาโซนใช่ไหมชื่อเมกาโซนปะชิบะคอยนะฮะเอ้ยท่าใครอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะไม่ใช่ท่าเรานี่เนาะใช่ปะหรือว่าไวชาร์จมันเป็นท่านั้นไม่ใช่ฮะมันเท่มากเลยอ่ะหรือว่าท่าเขาเขาใช้ท่าอะไรฮะโคตรเท่อะเมื่อกี้มันเป็นเหมือนอะไรตรงหน้าเขานะครับผมเรียบร้อยครับผมตัวที่สี่ของเรานะครับ โอ้โหร้อยล่างชัวร์เลยเนี่ยสองศูนย์เจ็ดเจ็ด <laughs> แล้วคอยดูนะตัวนี้จับอย่างนานอ่ะคอยดูนะฮะยกเว้นมันจะเป็น Shiny เออแต่เป็นไปได้เพราะว่า Shiny ชอบให้ไอวีกากาก <laughs> ใช่ใช่ ไม่นี่ครับผมโอ้ยอยู่จะมาไหมเนี่ยโอ้โหสองศูนย์เจ็ดเจ็ดนี่มันกากแบบกากที่สุดตั้งแต่จับมาเลยเนี่ยบินขึ้นเหรอ ไม่ถึงครับอือรู้เลย ตอนปล่อยก็รู้เลยลังเลครับผมอืม โอ้โหบอลเดียวติดอีก <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยมีต่อไหมไม่ไหวไม่เป็นไรนะเข้าใจครับ ครบแล้วครบโควต้าแล้วอือ เกือบร้อยล่างครับเกินมาอันหนึ่งมีคนได้ Shiny ไหมครับ supporter ผมเองนะโอเคผมได้อีกตัวนะครับมีคนชวนให้แล้วฟิวเจอร์นะครับผมเสาร์ที่ฟิวเจอร์น่าจะไม่มีประเด็นเรื่องคนไม่พอนะครับผมเพิ่งผ่านไปประมาณสี่สิบนาทีเหลือยี่สิบนาทีน่าจะมีคนตีเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะต้องรอให้เขาเซตอง set up ก่อนนะฮะมาครับทุกคนฮะตัวสุดท้ายนะครับผมจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับมีคนไหมมีห้าคนเลยฮะ private group ด้วยนะครับครัวเต็มนะครับผมคือปกติแล้วนะครับทุกคนครับใครเป็นหัวห้องนะที่อยู่แบบที่พลุกพล่านนะนี้เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับอย่างเมื่อกี้คนที่อยู่มทนะครับถ้าเขาชวนแล้วพวกเราเข้าไม่ทันเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นะครับพอเราสร้าง private group เนาะคนในทีมเข้ามาครบเมื่อไหร่เราก็กด private เนี่ยปิดไปนะครับจะทำให้คนนอกเข้ามาแจมห้องเราได้นะครับแต่ว่าอันนี้ปิดไปก็น่าจะไม่ทันแล้วนะคนเข้ากันช้านะครับรวมถึงผมด้วย <laughs> มันเพิ่งขึ้นนะนะครับผมเนี่ยอันนี้เราถ้าเป็นหัวห้องจะสามารถกดปิด private group ได้นะฮะอันนี้เป็นเทคนิคการตีกับทีมเราก่อนนะให้ทีมเราเข้าครบก่อนแล้วก็รีบเปิดได้นะครับผมนะสามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับจะป้องกันเรื่องของห้องเต็มได้นะครับโอเคขออนุญาตดูห้องนิดนึงเหมือนจะมีอะไรกันหรือเปล่าไม่ครบหกคนออกก่อนนะพร้อมครับโอเควันนี้ก็มีคนตีค่อนข้างเยอะนะใช้ได้อยู่นะดีใจครับผม community ของเรามีคนเข้ามาจอยเรื่อยๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีใจมากๆ <laughs> ใครไม่มีกลุ่มตีบอสนะครับผมอยากได้ห้องตีบอสนะครับมีคนชวนตีบอสมีถามนู่นถามนี่นะทักมาหาผมใน Facebook Fanpage แล้วผมตอบช้าเหลือเกินรอไม่ได้อยากได้คำตอบตอนนี้นะเข้ามาในกลุ่มเลยดีกว่าครับมีแอดมินหลายคนช่วยดูแลนะเพราะว่า Facebook Fanpage นี่ผมดูแลคนเดียวนะครับผมนะเข้ามาในกลุ่มเลยฮะกลุ่มเข้ายังไงเข้าไปที่ ช่องของเราก่อนเนาะจากนั้นมองด้านบนนะผมจะมีคำว่าชุมชนหรือว่า community นะฮะในนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ผมโพสต์ประจำนะคือมันคล้ายๆ Facebook แหละแต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะถ้าไม่เข้ามาส่องเองนะเพราะว่ามันไม่น่าจะแจ้งเตือนหรอกผมคิดว่านะแล้วก็เข้ามาอ่านได้นะผมบางทีผมหายไปหลายๆวันก็อาจจะโพสต์ไว้ที่นั่นมีคลิปใหม่โพสต์ไปที่นั่นมีอะไรประชาสัมพันธ์อาจจะโพสต์ลงที่นั่นนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับมีกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเอ่อ Open Chat นะมันเป็นโปรแกรมย่อยของ ไลน์ แหละยังไงก็ต้องมี ไอ ดี ไลน์ ก่อนนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับผมนะก็มีกฎไว้แล้วนะว่าเป็นยังไงห้ามขายของห้ามโน่นนี่นั่นนะแล้วก็เล่นเหมือนผู้เล่นทั่วไปนะครับเนาะใครสนใจอยากหากลุ่มนะไม่มีเพื่อนเงาๆเล่นโปเกมอนคนเดียวเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ community เราก็ค่อนข้างโตขึ้นเรื่อยๆนะดีมากเลยนะผมดีใจมากๆนะครับผมอยากให้มันโตกว่านี้อีกนะเข้ามาคุยด้วยกันได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเดือนหน้าทุกคน Community Day มันจัดวันที่เท่าไหร่นะสิบห้าหรือเปล่าครับคือผมอะเห็นวันแล้วแหละผมล็อกวันไว้แล้วเพราะว่าเขาประกาศมาสามเดือนนะฮะเป็นวันเสาร์นะครับเป็นเจ้าน้องเทียนนะครับน้องเทียนนะเนาะนะครับลิดวิกปะชื่ออะไรสักอย่างผีไฟนะครับเก่งมากๆนะครับเก่งในธาตุผีและธาตุไฟนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าไม่มีมอนตัวอื่นมาแทรกนะคือตอนนั้นมันเป็นมอนที่เก่งมากเลยครับน่ารักด้วยนะครับผมใครต้องการมอนเก่งๆนะรอบนี้อย่าพลาดเลยนะครับแล้วแน่นอนแหละรู้สึกว่าจะไม่มี Official Event นะครับมาเจอกันที่มอทอได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอนัดรวมๆกันอีกทีนึงนะว่าเราจะมีโอกาสมากันได้เยอะขนาดไหนเผื่อว่าผมจะจัดกิจกรรมเล่นด้วยกันหรือว่าโน่นนี่นั่นนะครับผมนะเผื่อเจอกันนะฮะใน Event นะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะชัยเอ่ย Shiny นะครับผม Shiny มาถ้า Shiny มาก็ขออนุญาตนะครับผมขออภัยจริงที่เราจะไม่ได้สอนจับกันนะ <laughs> ใช้ โอเคสอนจับกัน <laughs> ตัวนี้นะครับผมก็เราจะจับกันยังไงนะมาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวขอล็อกบอลก่อนแล้วกันนะล็อกบอลเนี่ยตรงที่มันเป็นตัว วี ที่เราเห็นอย่างนี้นะครับนี่นะใช่ไหมเออมันบอกใช่ไหมมันพูดนะเนี่ย นี่นะครับผมอันนี้เล็กไปด้วยซ้ำนะประมาณนี้เลยนะ วี นอกหรือว่าไอ้แผงคอขาวๆของเขาเนี่ยนะครับการโยนบอลเนี่ยตอนเขาตีมานะครับเนี่ยตอนเขาตีเหมือนกอดนะครับผมพอเขาเอามือกำลังจะกลับไปเนี่ยครับทุกคนเราจะโยนบอลไปตอนนั้นนะครับมันโยนสองระดับอ่ะอันเนี้ยมันจะอยู่อย่างนี้นะฮะอันเนี้ยระดับบนนะโยนยากนิดนึงนะ แล้วก็ระดับล่างระดับปกตินะครับผมโยนง่ายกว่านะอันนี้คือใครเป็นผู้เล่นมือใหม่นะหรือว่ายังโยนควงบอลไม่เก่งนะผมแนะนำให้โยนข้างล่างนะมันไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับผมข้างบนมันจะออกแรงเยอะมากๆนะ อ่ะใครอยากจับติดง่ายอย่าลืมทำไงฮะให้เป็นเบอร์รี่ทองนะใครอยากได้ลูกอมเพิ่มขึ้นก็สับปะรดนะเดี๋ยวผมจะใช้สับปะรดไปก่อนนะครับผมนะส่วนอันนี้ทุกคนสับปะรดสีเงินเนี่ยมันก็จะได้ลูกอมเพิ่มขึ้นนะแล้วก็โอกาสจับติดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมจะไม่เท่ากับเบอร์รี่ทองนะ ผมแนะนำให้ไปใช้กับมอนข้างนอกดีกว่านะครับผมไม่แนะนำในมอนบอสตรงนี้เลยนะมันไม่ค่อยจะเพิ่มโอกาสเท่าไหร่นะครับโอเคขออนุญาตเลยนะฮะเราจะควงบอลตอนเขาทำทำท่าตีเนาะนะครับแล้วก็โยนไปนะครับผม โอ้โหเห็นปะ ไม่เข้าเลย <laughs> ขออนุญาตถนัดนิดนึงเออผมต้องถนัดถนัดหน่อยนะฮะนี่โทษแป๊บโทษว่าไม่ถนัดอย่าเพิ่งขึ้นไปเพิ่งสอนข้างล่างเอง ข้างบนจริงๆผมก็โยนได้แหละ สองลูกแล้วนะ <laughs> ผมไม่แนะนำทุกคนไม่แนะนำจริงๆคือให้เลือกเอาว่าจะโยนล่างหรือโยนบนนะเพราะว่าเราต้องปรับความแรงอ่ะมันจะโยนแบบ มือเราจะไม่เข้านะครับผมเนี่ย ประมาณนี้นะผมผมโยนประมาณนี้ควงแล้วก็โยนประมาณนี้เองนะครับประมาณครึ่งจอนะ ไม่ได้เอียงไปเยอะเหมือนแบบมอนหลายๆตัวนะครับผมอันนี้แบบเหมือนจะโยนไปแนว center อยู่เลยนะครับ อย่าเพิ่งบินขึ้น อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปอ่ะผมก็จับได้แหละตรงนี้นะครับผมแต่แนะนำนะโยนข้างล่างดีกว่านะครับผมใจเย็นๆนะ โอ้โห ทำไมโยนยากจังเลยเพื่อนตอนจับอยู่เนี่ยอย่าทำให้เขินได้ไหม <laughs> โอเค มา ไหนโยนถนัดถนัด เฮ้ย ไม่ได้เหรอ หนึ่งสองสาม สี่ห้าลูกแล้วป่ะ <laughs> ห้าลูก X ไปลูกหนึ่งนะครับผม จะว่าตาย ต้อง X แล้วนะครับผมประมาณนี้นะฮะเออต้องมาริมจริงๆอะ center เหมือนจะไม่ได้นะฮะ โอเค เออได้แล้วเห็นไหมครับใจเย็นๆนะครับทุกคนจับบอสนะไม่ต้องรีบนะครับถ้าไม่มีห้องไปไปตีต่ออะไรเงี้ยหรือไม่ได้ทำเวลาอะไรเงี้ยนะครับผมค่อยๆโยนค่อยๆจับนะจริง เสียดายครับทุกคนคือบัตรบอสหนึ่งใบมันก็มีมูลค่าตีเป็นเงินมาก็ประมาณสิบเก้าบาทเนาะนะครับผมค่อยๆจับอย่างน้อยก็ให้ติดไว้ดีกว่านะครับผมนะอย่างน้อยเราได้ลูกอมสามอันนะได้ เอ็กซ์ แอล Candy เพิ่มนิดหน่อยก็ยังโอเคกว่าปะโอเคกว่าไม่ติดเลยนะแล้วโยนไม่เข้าอะไรเลยมันชอบติดเนี่ย <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะยังไงตอนสอนจับโยนไม่ค่อยได้ก็ไปกกดูเอาตอนที่มันได้แล้วกันนะ <laughs> เออโยนประมาณครึ่งจอนิดๆนะผมไม่แรงเท่าไหร่นะข้างล่างนะข้างบนนี่มันควงแรงนะแล้วโยนแรงนะผมไม่แนะนำแต่ก็โยนได้นะอย่างที่เห็นนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะกดเข้ามานะครับ support กันเข้ามานะครับผมผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับผมก็จะจากกันไปนะอย่าลืมนะผมเรามีกล่องโปเกมอนโกนะที่เป็นการ์ดโปเกมอนนะครับมีจำหน่ายด้วยนะผมที่เรานะก็ราคาพิเศษนะติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะเหลือไม่เยอะแล้วทุกคนมารับไปทีนะมาช่วยกันคนละกล่องสองกล่องแล้วนะจะได้หมดหมดไปนะวันไหนผมเลิกพูดก็คือมันหมดนะ <laughs> ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี